สวัสดีครับ พบกับผมในรายการ จี ที ดี Lego กับแมปที่มีชื่อว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ก็ใน Roblox เหมือนเดิมนั่นแหละอะ เอิ่ม อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ แบบนี้เกี่ยวกับการ Survivor นะครับ อืม รู้สึกว่าวันนี้เราคงต้องมาหาบ้านเช่าสักหลังหนึ่งแล้วล่ะ นะ ว่าแต่คนอื่นเขาก็โดดขึ้นที่สูงกันทำไม โอ้ไร้สาระ ไอเราก็มานั่งตรงนี้ดีกว่า แมปนี้ถือว่าเป็นแมปที่ขอแนะนำเลยก็แล้วกันนะครับ นะ คือแมปนี้นี่เป็นแมปเกี่ยวกับการ Survivor ให้รอดกับภัยพิบัติธรรมชาติทั้ง เอ่ม น่าจะหกอะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซึ่งแต่ละอย่างนี่ เอ่ม ขอดูสภาพแวดล้อมก่อน <laughs> โอ้ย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  ซึ่งผมจะอธิบายว่า แบบนี้นะ ผมอธิบายว่าตอนนี้น้ำขึ้นแล้ว <laughs> ขอตัวขึ้นที่สูงก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> นะ เวลาน้ำขึ้นนี่ เราต้องหาที่สูงขึ้น เวลาน้ำลงนี่ให้หาที่ต่ำลง ซึ่งก็จะใช่เรื่องเลย เออ อย่าสั่นไหวสั่นไหว เออ อย่าสั่น อย่าสั่นเพื่อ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 น แบบนี้นี่จะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือตกที่สูงแล้วคุณจะเจ็บสาหัสมาก ซึ่งปกติแล้วเวลาตกที่สูงนี่มันจะอะไรนะ จะไม่มีความรู้สึกอะไรเลย ซึ่งแบบนี้จะมีข้อดีแบบนี้แหละนะครับ ผมจะอธิบายเกี่ยวกับฝนฟ้าอากาศในวันนี้ คือถ้ามีก้อนเมฆขึ้นนี่มันจะมีภัยพิบัติธรรมชาติอยู่สามแบบ คือน้ำขึ้น เอ่ม พายุเข้า กับฟ้าผ่านะครับ นะ ส่วนถ้าท้องฟ้าแบบอะไรนะ เออ ถ้าท้องฟ้าแบบสว่างนี่ น่าจะเป็นสึนามิ ใช่ปะ <laughs> ถ้าท้องฟ้าสว่างก็เป็นสึนามิ สึนามิ สึนามิ สึนามิอ่ะ เออ เริ่มลืมภัยพิบัติธรรมชาติแล้วกรรม เฮ้ย รถแข่ง โอ้พลาดไม่ได้ครับงานนี้ครับ ผมต้องเป็นที่หนึ่งครับ นะ ที่สีแดงขับแซงไปแล้วครับ โอ้โห ตามครับ น้ำเงินตามยิกครับ ยิก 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 สีแดงขึ้นข้างบนครับ สีน้ำเงินพลาดไม่ได้ครับ ดิฟ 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 ซึ่งข้อดีของแมปก็คือมันจะมีอะไรให้เราเล่นสนุกสนานระหว่างรอภัยพิบัติเกิดขึ้น เย้ย เราต้องที่หนึ่งเรามาเรามาแซงอย่าแซงอย่าแซงโอ้ยติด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  โอ้ยอีกนิดเดียวเส้นชัย เส้นชัย เส้นชัย เย้ ไอวิน <laughs> แต่ท้องฟ้าอ๋อท้องฟ้าสว่าง จะมี อ๋อสึนามิ สึนามิ ไฟไหม้ สึนามิไฟไหม้ แล้วก็อุกกาบาตตกเออน่าจะใช่แล้วครับ ซึ่งวันนี้ท้องฟ้าอากาศนี่ผมไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่รู้สึกว่าตรงจุดนั้นนี่ครัวน่าจะเสีย <laughs> ตรงจุดนั้นครัวน่าจะเสียนะครับนะเพราะฉะนั้นเราต้องไปแจ้งพ่อบ้านกันดีกว่า นะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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  เอ่อคุณ อืมด้านไหนด้านหน้าเนี่ยกำ เฮ้ยแย่แล้วรถรถรถไม่เราต้องเอารถหนีเราต้องขับรถหนีออกไป no ไปดีกว่า no อุ้ยเจ็บ เอาล่ะวันนี้เราจะมาดูความพินาศของแมปกันดีกว่าครับ ซึ่งถ้าเรายืนดูแบบนี้นี่มันจะอันตรายเกินไปเพราะฉะนั้นเราต้องหลบหลังต้นไม้เพื่อความเป็นสิริมงคล ของที่มันไม่ไหม้นี่ก็คืออย่าไปโดนนะครับ ขอย้ำอย่าโดน เราควรจะอยู่แบบนี้เพื่อความปลอดภัยต่อให้บางอย่างอาจจะไม่ไหม้ก็เหอะ เออ slow motion แบบนี้นี่เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ ซึ่งถือว่าอืมขอแนะนำอ่ะอ่ะง่ายๆแนะนำแนะนำ เพราะเป็นแมปที่อะไรอ่ะ ต้องพูดง่ายๆต้องเล่นกับเพื่อนด้วยอ่ะครับถึงจะสนุก แต่อันนี้ก็ <laughs> ช่วยไม่ได้ ในช่วงปิดเทอมนี้ผมก็เล่นซะเพลินเลย ก็เลยไม่มีเวลาจนถึงตอนนี้ก็ไม่มีเวลาทุย อ่าวันนี้เรา มาเจอกับแมปอะไรเนี่ยตึกเหรอ ว่าแต่ว่ารอบด้านนี่มันคืออะไรกัน รอบด้านนี่มันคืออะไรกันไม่เข้าใจ โอ้ช่างเหอะ จะเกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่สนใจ ขอแค่อยู่กับท่านผู้นี้ผมก็จะรอดใช่ไหม เฮ้ยโย่วัตแมนตอบด้วย เงียบ <laughs> ถ้าผมซูมไกลนี่ก็อย่ามาว่าผมก็แล้วกันนะครับ มันเป็นวิธีเอาตัวรอดสำหรับผม เพราะว่าเวลาดูนี่มันต้องดูให้ทั่วถึง ต้องดูให้ทั่วถึงต้องดูให้ทั่วถึง เด้อ แน่นอนนะครับต้องอยู่ประมาณนี้ครับอือหือ วิ่งเลย ผมแนะนำนะครับควรจะอยู่ในที่ที่มั่นคง แต่ละที่ก็มั่นคงอ่ะ <laughs> โคตรมั่นคงเลย อืม อืมเข้าไป ผมว่านะครับผมไปอยู่ อืมแป๊บนึงนะขอกากมัน ผมว่าท่านผู้ ดูแลนี่เขาน่าจะเป็นที่ปลอดภัยที่สุดเพราะว่าผมอยู่กับท่านทีไรเนี่ยโอ้โหภัยพิบัติธรรมชาติไม่เคยคิดจะโดนผมเลยอะเฮ้ย จริงหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งอะ เออจริงด้วยครับลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งคือถ้าของวัสดุพวกนี้นี่ก็เด้นมาโดนเรานี่คือมันจะมีอยู่สองช้อยคือ ไม่เราโดนมันทับตายหรือก็โดนปัดตกโลก <laughs> ตกแมตช์นั่นเองนะครับ นะ โอเควันนี้เราก็มาดูท้องฟ้าดีกว่า เพราะยังไงซะผมก็มั่นใจว่าไม่โดนอ่ะอืม อืมอืม อืมอืม อืม อืมโอเค สำหรับการรีวิวแมปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับนะ ขอจบ เลยก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับเย้วู้